สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็มาปลดล็อกความคิดให้กับพวกผู้ชมผู้ฟังและก็ เอฟ ซี และคนที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปของ เอ่อ แม่หมอด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้เราจะมาปลดล็อกความคิดกันในเรื่องของก้าวแรกนะคะ ซึ่งเราได้มาจากหนังสือของคุณหนุ่มเมืองจันทร์ ซึ่งคุณหนุ่มเมืองจันทร์นั้นได้ผลิตหนังสือ และก็เขียนหนังสือและมาจากประสบการณ์จริงของคนจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเอ่ยนามชื่อออกไปแล้วเป็นการที่อาจจะ ล่วงล้ำหรือ พูดไม่ถูกไม่ ควรอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ คุณหนุ่มเมืองจันทร์นั้นก็ได้เขียนหนังสือชีวิตผิดได้นะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันในเรื่องของก้าวแรกในบ่ายวันอาทิตย์วันหนึ่งนะคะ เสียงโทรศัพท์มือถือของผมดังขึ้น ผมในที่นี้ก็หมายถึงคุณหนุ่มเมืองจันทร์นั่นเองนะคะ สวัสดีครับพี่ตุ้ม ผมตูนนะครับ มีตั้งหลายตูนในเครื่องของผม แต่โทรศัพท์สายนี้ซึ่ง เอ่อ เบอร์ไม่มีชื่อ ตูน ตูนไหน แต่เสียงเบาๆพร่าๆแบบนี้น่าจะเป็นคนนี้ คนที่อยากให้คนไทยบินได้ ตูน บอดี้สแลม ผมรู้จักกับตูน แต่ไม่เคยโทรตู เอ่อ แต่ไม่เคยโทรคุยกันเลย ถ้าโทรมาหาแบบนี้คงต้องเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆด้วย ตูน เริ่มเล่าช้าๆตามสไตล์ว่าเขาได้ไปโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาแล้ว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอยากให้เขาไปร่วมวิ่งมาราธอนเพื่อกระตุ้นให้คนออกกำลังกาย และถ้ามีเงินเหลือก็จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์เพิ่มเติม โรงพยาบาลบางสะพานเป็นโรงพยาบาลขนาดสาม เอ่อ เก้าสิบเตียง เป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง อยู่ระหว่างโรงพยาบาลใหญ่สองแห่งคือ โรงพยาบาลในตัวเมืองประจวบ และโรงพยาบาลประจำจังหวัดชุมพร ถ้าคนไข้ในพื้นที่ที่เป็นโรคที่ต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์บางอย่าง ก็จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในเมือง ก็ต้องเสียค่าเดินทางสูง ตูนเล่าว่าเครื่องส่องไฟเด็กทารกเพื่อป้องกันตัวเหลืองที่โรงพยาบาลนี้ต้องใช้แบบแบ่งปัน พออบเด็กคนหนึ่งได้สักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนให้เด็กคนใหม่ที่อาการหนักกว่ามาแทน และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย เมื่อตูนเข้าไปเห็นสภาพของโรงพยาบาลเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าอยากช่วยมากกว่านั้น เขาเห็นรายชื่อผู้บริจาคในโรงพยาบาลซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนที่มีฐานะบริจาคเงินจำนวนมากๆ แต่ตูนเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่มีน้ำใจอยากช่วยเหลือแต่อาจจะมีกำลังทรัพย์ไม่มากนัก เขาอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ทุกคนมาช่วยกัน ตอนแรกตูนไม่กล้าลงออกตัวแรง อยากทำเงียบๆ แต่เมื่อมาคุยกับปิงปองของอาเดที่สนิทกัน ปิงปองพร้อมช่วยเรื่องประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อในมือและสื่อที่รู้จัก ตอนแรกตูนไม่เอา เขากลัวคำครหาว่าทำดีเพื่อเอาหน้า ครับ ถ้าใครรู้จักตูนจะรู้เลยว่านี่แหละตัวตนจริงๆของตูน แต่ปิงปองบอกว่าถ้าเราตั้งใจทำดี อย่ากลัวคำนินทา เพราะถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เราทำเพื่อคนอื่น ผมเห็นด้วยกับปิงปองครับ คงไม่มีใครคิดว่าตูนต้องการเชื่อ เอ่อ สร้างชื่อเสียงจากโครงการนี้ เพราะแค่นี้ตูนก็ดังไม่รู้จะดังอย่างไรแล้ว แต่ถ้าเขาใช้ความมีชื่อเสียงที่คนชื่นชมจำนวนมากสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เขาควรจะต้องประชาสัมพันธ์ ผมเลยตัดสินใจโทรหาคนที่รู้จักเล่าเรื่องโครงการนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการ เก้า และเป็นที่มาของโทรศัพท์สายนี้ ผมตูนนะครับ ตูนปรับโครงการใหม่ เขาบอกว่าถ้าจัดวิ่งมาราธอนตามปกติ ค่าใช้จ่ายจะสูงมาก เงินจะนำไปทำบุญหักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือไม่มากนัก เขาตัดสินใจใช้ตัวของเขาเองเป็นต้นทุนในการระดมเงินวิ่งให้คนเห็น ใช้ต้นทุนให้ต่ำที่สุดเพื่อให้เหลือรายได้มากที่สุด จากเดิมที่จะเป็นแค่สีสันให้กับการวิ่งมาราธอนระดมทุนที่บางสะพาน ตูนเปลี่ยนเป็นการวิ่งมาราธอนจากกทม.กรุงเทพไปโรงพยาบาลบางสะพาน ระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร ใช้เวลา สิบ วัน วิ่งไกลขึ้น เหนื่อยขึ้น ใช้เวลานานขึ้น เขาต้องการให้ระยะทางและเวลาที่ยาวนานบอกเล่าเรื่องราวให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ถึงปัญหาที่หลายคนยังไม่รู้ ผมถามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายครั้งว่าต้องการเงินทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ ท่านก็ไม่ยอมบอก จนสุดท้ายจึงรู้ว่าประมาณ ห้า ล้านบาทจึงสามารถเริ่มต้นได้ ตูนอยากชวนทุกคนร่วมบริจาคให้กับโครงการนี้ วิธีคิดของเขาน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการวิ่งของเขาเป็นแค่เครื่องมือให้คนได้เห็นปัญหาร่วมกัน ให้รับรู้ว่ายังมีที่ที่ต้องการความช่วยเหลือมากมาย และคนอย่างเราช่วยได้ เงินเล็กๆของแต่ละคนรวมกันเป็นจำนวนมาก เงินหนึ่งบาทรวมกันหนึ่งล้านคนก็เป็นหนึ่งล้านบาท สิบล้านคนก็เป็นสิบล้านบาท ตูนบอกว่าปัญหาเรื่องโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์เป็นเรื่องที่เรารับรู้กันมานาน รู้จนชินชา พูดกันเบาๆอาจไม่มีใครได้ยิน เราต้องการเสียงตะโกนที่ดังพอ เขาบอกว่าการวิ่งในสวนสาธารณะ สามถึงสี่ รอบอาจไม่ดังพอ ตูนจึงตัดสินใจวิ่งมาราธอน สี่ร้อย กิโลเมตร หลังจากตัดสินใจแล้วเขาค่อยบอกก้อย แฟนสาวเรื่องโครงการนี้ ตอนนั้นเขาขับรถอยู่ก้อยนั่งอยู่ข้างๆ หนูพี่จะวิ่งนะ ค่ะ วิ่งจากกทมไปประจวบ ค่ะ ก้อยก็ยังพูดคำเดิมแต่ถามต่อแบบไม่ได้คิดอะไรมาก กี่กิโลคะ สี่ร้อยกิโล เขาตอบ ตูนบอกว่าก้อยหันขวับมาแล้วหลุดมาคำเดียว บ้า ครับ เป็นโครงการที่บ้ามาก แต่ได้บุญมาก ใครจะไปนึกว่าสิ้นสุดการวิ่งครั้งนี้เงินบริจาคจะสูงถึง แปดสิบห้า ล้านบาท คนไทยใจบุญจริงๆครับ ผมถามตูนว่าทำไมใช้ชื่อโครงการว่าก้าว คำตอบของเขาคมคายมาก เขาบอกว่าระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร อาจฟังว่าไกล แต่ถ้าเราเริ่มด้วยก้าวเล็กๆทีละก้าวสองก้าว เราก็อาจทำสำเร็จได้ ถ้าการวิ่งของผมครั้งนี้ทำให้ใครสักคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ช่วยเหลือเด็กน้อยสักคน ช่วยคุณยายแก่ๆสักคน ให้หายจากโรค ผมก็ถือว่าคุ้มแล้ว ก้าวเล็กๆทีละก้าว ก็จะกลายเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีก้าวแรกครับ และเมื่อมีก้าวแรกก็ต้องมีก้าวที่สอง ครั้งนี้ตูนจะวิ่งจากใต้สุดไปเหนือสุด ระยะทางไกลกว่าเดิม แต่เป้าหมายเหมือนเดิม คือทำเพื่อคนอื่น วันที่สัมภาษณ์ตูนบนเวทีงานหนังสือที่เชียงใหม่ เราคุยกันเรื่องโครงการก้าวและหนังสือเล่มที่เก้า ซึ่งเป็นเรื่องราวของการวิ่งครั้งนี้ ในหนังสือตูนเขียนว่าอยากให้คนตัวเล็กๆได้รู้ถึงพลังเล็กๆของตัวเอง วันนี้ตูนอยากฝากอะไรให้กับคนเล็กๆทุกคนบ้าง ผมขอตอบด้วยเรื่องนี้ดีกว่าครับ ตูนเล่าว่า มีอยู่วันหนึ่งเขาไปเดินร้านหนังสือ มีน้องคนหนึ่งมาขอถ่ายรูป เขาบอกว่าเขากำลังเรียนครูอยู่ น้องคนนี้ขอบคุณตูนที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา ผมสัญญาว่าถ้าเรียนจบ ผมจะเป็นครูที่ดี จะทำเพื่อคนอื่น และจะสอนหนังสือให้ทำแบบนี้ ตูนบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาทักเขาแบบนี้ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากครับ การวิ่งของตูนเพื่อคนอื่นครั้งนี้ สร้างแรงบันดาลใจให้คนมากมาย และคำทักทายของเด็กหนุ่มคนนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตูนเช่นกัน ผมอยากจบเรื่องนี้ด้วยคำสั้นๆที่มีความหมายดี เราต่างเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน หนังสือเล่มนี้ดีมากครับ ก็ขอสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีในก้าวแรกของทุกๆคน เมื่อก้าวแรกได้ผ่านพ้นก้าวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็จะตามมา ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆก้าวนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ